ประวัติเรอเน เดการ์ต เรอเน เดการ์ต เกิดเมื่อวันที่ 31 มีนาคม ค.ศ. 1596 หรือพุทธศักราช 2139 จังหวัดแองเตรัว ประเทศฝรั่งเศส เขาเป็นนักปรัชญาและนักคณิตศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงในต้นยุคสมัยใหม่ของอารยธรรมตะวันตก โดยนอกจากจะเป็นผู้ที่บุกเบิกปรัชญาสมัยใหม่แล้ว เดการ์ตยังเป็นผู้บุกเบิกวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์ โดยเป็นผู้คิดค้นระบบพิกัดแบบคาร์ทีเชียน ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาด้านแคลคูลัส ต่อมาเดการ์ตได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ตะวันตกสมัยใหม่ แนวคิดของเขามีผลต่อนักคิดร่วมสมัยไปถึงนักปรัชญารุ่นต่อๆมา โดยรวมเรียกว่าปรัชญากลุ่มเหตุผลนิยม ซึ่งเป็นแนวคิดปรัชญาหลักในยุโรปสมัยศตวรรษที่ 17 และ 18 เรอเน เดการ์ตได้เสียชีวิตลงเนื่องจากนิวโมเนีย หรืออาการปอดบวม ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1650 หรือพุทธศักราช 2193 ที่กรุงสต็อกโฮล์ม ประเทศสวีเดน เรื่องราวและผลงานของเรอเน เดการ์ต เดการ์ตเป็นเจ้าของความคิดและวาทะอันโด่งดัง เดการ์ตใช้การสงสัยเป็นจุดเริ่มต้นในการหาความรู้ที่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างสงสัยได้ทั้งสิ้น สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราจินตนาการ ความสงสัยนั่นเองเป็นสิ่งที่มีอยู่อย่างแน่นอน เราสงสัยต่อสิ่งใดๆ เท่ากับเป็นการยืนยันว่า ความสงสัยของเรามีอยู่ เกิดความสงสัยก็คือเราเกิดความคิด ความคิดก็ต้องมีผู้คิด แสดงว่าผู้คิดต้องมีอยู่ จึงสรุปได้ว่า ข้าพเจ้าคิด ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีอยู่ I think therefore I am ข้อความนี้เป็นความจริงที่ชัดเจนและแน่นอน คือเป็นมูลบทสำหรับนำไปพิสูจน์ความจริงอื่นๆต่อไป ซึ่งเดการ์ตแบ่งความคิดออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. ความคิดที่ได้จากประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส เป็นความคิดที่ไม่ชัดเจน น่าสงสัย 2. ความคิดที่เกิดจากจินตนาการ ไม่ชัดเจน และน่าสงสัยเช่นกัน 3. ความคิดที่ติดอยู่ในใจตั้งแต่เกิด เป็นสิ่งที่จิตรู้ได้เอง มีความชัดเจนในตัว และมีความแน่นอน ซึ่งผลงานสุดยอดของเดการ์ตคือ การสร้างวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์ ซึ่งได้จากการรวมพีชคณิตกับเรขาคณิตเข้าด้วยกัน ทั้งๆที่ในอดีตนักคณิตศาสตร์ทั้งหลายคิดว่าวิชาทั้งสองนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลย อันมีผลทำให้วิชาทั้งสองได้พัฒนาซึ่งกันและกันมาจนถึงทุกวันนี้ และได้มีตำนานเล่าว่า วันหนึ่ง เดการ์ตเห็นแมลงวันบินวนไปมาในห้อง เขาพยายามจะระบุตำแหน่งของแมลงวันบนผนังห้อง จึงได้จินตนาการว่าผนังห้องมีแกนสองแกนที่ตั้งฉากกัน จากนั้นตำแหน่งของแมลงวันก็สามารถระบุได้จากระยะทางที่มันอยู่ห่างจากแกนทั้งสอง ทำให้เกิดวิทยาการสาขาใหม่ เป็นระบบการบอกตำแหน่ง ซึ่งมีแกนสองแกนตั้งฉากกัน จุดตัดของแกนทั้งสองเรียกจุดกำเนิด เดการ์ตได้แสดงให้เห็นว่าตำแหน่งของจุดทุกจุดบนระนาบ เรียกระนาบคาร์ทีเชียน สามารถระบุได้ด้วยตัวเลขสองค่า ซึ่งบอกระยะทางของจุดนั้นในแนวนอนและแนวดิ่ง และเส้นตรง เส้นโค้ง วงรี วงกลม ไฮเพอร์โบลา พาราโบลา และอื่นๆ สามารถแทนได้ด้วยสมการพีชคณิต ดังนั้นการแก้โจทย์เรขาคณิตก็อาจทำได้โดยการแก้โจทย์พีชคณิต ในเวลาต่อมา พิกัดคาร์ทีเชียนในสองมิติก็ได้รับการต่อยอดให้ครอบคลุมทั้งสามมิติ วิชาเรขาคณิตที่มีสมการพีชคณิตกำกับทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถวิเคราะห์การเคลื่อนที่ได้ทุกรูปแบบ เดการ์ตจึงได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาของวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์ และผลงานเด่นๆของเขาก็คือ สร้างวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์ และวางรากฐานปรัชญากลุ่มเหตุผลนิยม ซึ่งเป็นแนวคิดปรัชญาหลักในยุโรปสมัยศตวรรษที่ 17 และ 18 สิ่งที่เดการ์ตคิดค้นสร้างขึ้นนั้น ไม่ได้เป็นเพียงสูตรใดสูตรหนึ่ง แต่เป็นวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์ ที่มีพื้นฐานจากการกำหนดตำแหน่งจุดบนระนาบคาร์ทีเชียน ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายมหาศาล เช่น การเขียนกราฟ ทำแผนที่ และวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของวัตถุในทุกรูปแบบ รวมทั้งนำไปสู่การค้นพบวิชาแคลคูลัส และวิชาเรขาคณิต นั่นเองครับ